พี่พลครับ
อืม
อย่างท็อปเกิดวันอังคารเนี่ย เลือกสีประตูยังไงให้อยู่แล้วรวยพี่
เกิดวันอังคารเลือกสีประตูยังไงให้อยู่แล้วรวยใช่ไหม
ครับ
ท็อปตัดออกไปเลยไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเดือนปีพวกนี้ตัดออกเลยใช้ไม่ได้
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวท็อปต้องเลือกอย่าใช้สีที่มันฉูดฉาด
ครับ
ห้ามใช้สีแดงห้ามใช้สีเหลืองอันนี้มันอยู่แล้วคนในบ้านรู้สึกร้อน
อ๋อ
ทำให้เกิดปัญหา เอาง่ายๆท็อปเลือกสีขาวโทนธรรมชาติสีที่เป็นโทนธรรมชาติขาวเหลืองน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่พี่แนะนำสีขาวสีขาวมันอยู่แล้วพลังงานมันจะสะอาด มันทำให้พลังงานไหล flow คนอยู่ข้างในมันจะรู้สึกเย็นสบาย
ครับ
คิดงานได้ดีเวลาเราคิดงานดีมีโปรเจกต์ใหม่ถูกไหมอันนี้มันเรียกเงินมา
ครับ
ยิ่งอยู่ดีคิดสบาย
อืม
เงินมาแน่นอน
อ๋อโทนสีธรรมชาติ
ใช่เอาให้มันเย็นดูสะอาดสบายตา
สีเย็น
มันจะเขาแบบมันจะทำให้เราอยู่รู้สึกสบาย
อืม
เงินมันก็เข้าโฟตลอด
โอเคขอบคุณครับ
อืม
นึกถึงประตูหน้าต่างมินิมอลนึกถึง MegaDoor